พี่เมย์ทำยังไงให้เป็นคนที่น่าเชื่อถือแบบนี้คะหนูอยากมีตัวตนในโลกโซเชียล และขายของให้ได้แบบพี่เมย์ค่ะแนะนำหน่อยค่ะคำถามนี้บอกเลยว่าแบบกดไลค์ก่อนเป็นคำถามที่ดีมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะตอบยาวมากๆแล้วไม่รู้จะตอบตรงคำถามหรือเปล่าออกตัวก่อน คือ การเป็นคนที่น่าเชื่อถืออันนี้คือทำได้กันยากมากๆแล้วก็ไม่สามารถสร้างกันได้ในวันเดียวหรือเดือนเดียว หรือ3 เดือนนะคะคือสิ่งนี้เมย์รู้สึกว่าเมย์ตระหนักรู้ตั้งแต่5 ปีที่แล้วแล้วก็ เป็นพยายามเป็นคนที่ทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ทำแต่ในสิ่งที่สมควรไม่โกหกไม่แบบจริงใจกับลูกค้าเมย์พยายามแบบเป็นคนคนนี้มาตลอด สิ่งที่เมย์แบบว่าดำรงอยู่อ่ะมันจะทำให้เมย์ดูน่าเชื่อถือขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนที่บอกว่าน่าเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือไม่ใช่เมย์คือพวกคุณใช่ไหมคะ สิ่งนั้นอ่ะเมย์ไม่ได้บอกว่า May Primaya คนที่น่าเชื่อถือต่อให้เมย์มโนตัวเองก็เมย์คนที่น่าเชื่อถือแต่ถ้าเมย์ไม่น่าเชื่อถืออ่ะ มันก็คือไม่น่าเชื่อถือคนที่จะบอกว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่าคือพวกคุณ ตอนนี้เสียงส่วนใหญ่บอกว่าเมย์น่าเชื่อถือมากๆเพราะว่า คือเมย์ทำแต่ในสิ่งที่มันควรจะทำอ่ะแบบว่าไม่โกหกลูกค้าไม่ขายของมั่วซั่ว ไม่เอาของไม่ดีมาขายไม่ได้ทำโปรเจกต์ฟาดเงินตัวแทนไม่ได้หลอกเงินลูกค้า เมย์สุจริตในสิ่งที่เมย์ทำอ่ะกับทั้งตัวแทนกับทั้ง partner กับทั้งลูกค้าของเมย์เวลาเมย์มีโปรเจกต์อะไรออกมาเขาก็เลยต้องเชื่อมั่นเชื่อถือเมย์ไปเลยโดยปริยายค่ะแล้วมันก็เลยขายของได้ความน่าเชื่อถือเนี่ยแหละทำให้คนคนหนึ่งขายของได้ซึ่งสิ่งนี้แหละคือถีบส่งเมย์มาอยู่ตรงนี้ ถามคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราจริงๆถามว่าคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือขายของได้ไหมขายได้ค่ะ แต่จะเป็นการขายของได้ในระยะสั้นๆธุรกิจที่มันเติบโตสั้นๆแต่คนที่สร้างความน่าเชื่อถือเพื่อที่จะขายของให้ได้ทำธุรกิจให้ได้จะเติบโตระยะยาวมากๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ยิ่งโตไปเรื่อยยกตัวอย่างคือเมย์ แต่คนที่ เขาแบบไม่คิดถึง value ไม่คิดถึงคุณค่าของตัวเองไม่ได้มองสิ่งความน่าเชื่อถือ เป็นมูลค่าเขาไม่ได้คิดถึงสิ่งเนี้ยเขาก็จะแบบมีอะไรให้ทำเขาก็ทำมีอะไรให้ขายเขาก็ขาย แบบเอ็นเอียงไปเรื่อยใครทำอะไรก็กูก็ทำอย่างนั้นก็ทำกูก็ทำอย่างนี้ไม่มีจุดยืนอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เงินหรือว่าเติบโตได้ในบางโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือสิ่งที่เมย์เติบโตให้ผู้คนเห็นคือเมย์ทำขายของธุรกิจ แล้วเมย์ก็เอาแต่ของดีๆมาขาย ตัวแทนก็แบบรักษาคำพูดเอาสินค้าดีไม่โกหกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นส่วนประกอบเล็กๆที่ทำให้เมย์เป็นเมย์แล้วก็ทำธุรกิจนี้ได้แบบยาวมากๆลองพูดง่ายๆลองเปรียบเทียบเมย์กับเจ้าของแบรนด์ท่านอื่นๆหรือว่าตัวแทนท่านอื่นๆจริงๆแล้วเมย์เคยอยู่ในระดับเดียวกับ คนทั่วไปมาแบบเมื่อ5 ปีที่แล้วแต่ทำไมเมย์ถึงโดดเด่นโดดเด่นโดดเด่นแล้วก็ทิ้งห่างทิ้งไกลจนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจได้เพราะว่าเมย์มีคำว่าน่าเชื่อถือในตัวเองแต่ว่าคนอื่นเขาไม่มีเขาก็เลยเป็นได้แค่นั้นแล้วก็อยู่ได้แค่นั้น ซึ่งสิ่งเนี้ยบทเรียนเนี้ยรู้ป่าว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะคือ เมย์เนี่ยมาส่งต่อให้กับตัวแทนที่เป็นผู้นำติดตัวเมย์ว่ารู้ไหมว่า ตอนเนี้ยทุกคนตรงเนี้ยที่มาติดตัวเมย์แหละค่ะที่เป็นตัวแทนเมย์เนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งหมดเลยเก่งทุกคนเลยเมย์เลือกคุณเพราะคุณเก่ง แต่ว่าสิ่งที่เมย์จะทำให้คุณ ได้ดีนอกจากเงินน่ะคือคุณจะต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือสิ่งนี้คุณจะต้องได้จาก Primaya mindset ที่จะทำให้คุณน่ะเป็นคนที่น่าเชื่อถือ เมย์จะทำให้ทุกๆคนน่ะมี mindset สิ่งนี้เมย์ก็สอนเขาหรือว่าบอกเขาอ่ะนอกจาก skill set ที่ทำให้เขาขายของได้เมย์ก็ยังจะสอนเรื่องนี้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่เมย์ให้ความสำคัญมาก เพราะเมย์ตั้งคำถามกับเขาไปกับคนใกล้ตัวเมย์ไปว่า น้องรู้ไหมว่าทำไมวันนี้พี่ถึงมาเปิดธุรกิจคลินิกได้3สาขา น้องรู้ไหมว่าทำไมวันนี้พี่ถึงมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอื่นๆได้ น้องรู้ไหมว่ามันเพราะอะไร แล้วน้องเป็นแบบน้องเปิดคลินิกแล้วจะมีคนเข้าคลินิกน้องไหมมีก็ถามอี10คนเนี่ยมีถามว่าน้องอะถ้าน้องเปิดคลินิกอะมีคนมาสมัครหรือไปกับน้องไหมเขาตอบทุกคนว่าไม่หนูเปิดไม่ได้หรอกคลินิกใครจะมาหาหนูใครจะเชื่อหนูใครจะอะไรหนู เมย์ก็เลยตอบกับแบบเพราะคุณอะไม่เคยให้ตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่าหรือว่าสร้างความน่าเชื่อถือไว้เลยฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันอะเราต้องสร้างสิ่งนั้นด้วยวันนี้เราอาจจะทำงานด้วยกันเพราะว่า Primaya ใช่ไหมแต่วันหนึ่งอะเราอาจจะร่วมงานกันโดยการที่เราเปิดคลินิกร่วมกันก็ได้อีก10สาขาก็ได้ แล้วเมย์จะทำให้การที่คุณเปิดคลินิกคนต้องเชื่อถือคุณไม่ใช่คุณแค่มีเงินมาเปิด คนต้องอยากจะไป เป็นลูกค้าคุณไม่ใช่เพราะว่าแบบอยู่ใกล้บ้านแต่เพราะว่าเขาอยากจะทำงานหรือเขาอยากทำหน้ากับคลินิกของคุณเพราะว่าคุณต้องเป็นคนที่แบบตั้งใจเลือกคัดสรรมาอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเป็นคนนั้นให้ได้สิ่งนั้นมันคือ value ในตัวที่ไม่ใช่แบบว่ามีเงินร้อยล้านพันล้านแล้วจะมีความน่าเชื่อถือกันได้สิ่งนี้ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องต้องเป็นคนที่ดีพอ กับการทำงานของตัวเองกับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจริงๆนะเว้ย ตอบยากไม่รู้ตอบตรงแบบตอบแบบว่ามันแบบมันเป็นคำถามที่ดีมากเลยอะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราเพิ่งสอนแบบ mindset กับตัวแทนเราไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพอเรามองแบบตัวแทนอะคือเราอาจจะพูดคำว่าตัวแทนใช่ไหมแต่จริง แต่เขาคือแบบเขาคือหนึ่งหุ้นของเราอะที่แบรนด์เราจะเติบโตได้ถ้าหุ้นเรามีความคิดที่แบบเด็กมากหรือว่า mindset มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากอะแบรนด์เราก็โตไม่ได้องค์กรเราก็จะโตไม่ได้คือเราก็ต้องปูเขาอะ ทุกๆ mindset เหมือนกันว่าพี่อยากให้น้องอีก3ปีน้องจะ30อีก3ปีน้องจะแบบ35อีกอะไรอย่างเงี้ย พี่อยากให้น้องอ่ะเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถทำธุรกิจได้มากกว่าขายของออนไลน์ แต่น้องจะต้องทำได้ เพราะน้องไม่ใช่แค่มีเงินนะ น้องต้องมีความน่าเชื่อถือที่จะไปเปิดสิ่งสิ่งนั้นด้วย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เราจะให้กันในการที่เรามาร่วมงานกันอะไรเงี้ย เพราะว่าแบรนด์ Primaya จะโตได้ไม่ใช่แค่เจ้าของแบรนด์ไม่ใช่แค่ว่าสินค้าดี หุ้นส่วนทุกคนจะต้องมีความคิดที่ดีด้วย อันนี้สาบานเลยว่าส่งต่อ mindset นี้ทุกครั้ง แล้วก็ส่งต่อเป็น key success ของพวกเราทุกคนที่ผลักดันให้หุ้นส่วนทุกๆคนเข้าใจสิ่งนี้นะคะ เพราะเราจะไม่ได้เติบโตกันแค่แบรนด์ออนไลน์แน่นอน เราจะต้องไปกันอีกไกลมากๆวันหนึ่งเราใครจะไปรู้ว่าเราอาจจะเปิดธุรกิจ wellness ด้วยการลงทุนมั่วซั่ว อีกเยอะแยะมากมายคลินิกแจกกูแจกเลยแฟรนไชส์คนละสาขาใครจะไปรู้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบเปิดคลินิกไปก็เจ๊งเพราะว่าแบบคนอย่างมึงเนี่ยนะเจ้าของดี สมมติลูกค้านั่งถามว่าคนอย่างมึงเนี่ยนะเจ้าของดีมาใช้ในคลินิก แบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณอะไม่มีความน่าเชื่อถือเลย แต่คุณต้องทำให้คนรู้สึกว่าคนอย่างเงี้ย ถ้ามันทำอะไรอ่ะมันต้องเลือกของดีเท่านั้น คุณต้องเป็นคนนั้น ไม่ใช่ว่าแบบ อีนี่มึงเปิดคลินิกได้ไงวะมึงจะใช้ของดีจริงปะเนี่ย ถ้ามึงทำให้คนคิดอย่างนั้นกับมึงอ่ะแปลว่ามึงทำอะไรไม่ได้แล้วในชีวิตเนี้ย